ทำทำทำสวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายนะครับ ได้ปลาบู่มานะครับ จะทำต้มปลาบู่ เชฟลินกำลังคั่วอยู่ <laughs> คั่วปลาบู่ขอดเกล็ดครับ ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็น่าจะอร่อยคนอยากกินบำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ <coughs> นี่ครับเตรียมต้มปลาบู มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ ต้มจากนั้นก็ตำพริก เครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวเชฟมน พริกแห้งนะใช้พริกแห้งนะครับ แล้วมันจัดจานดีพุ่นนะ ลงไปในหม้อเลย นี่ตำแตงด้วยนะครับ เครื่องโขลกรอไว้แล้ว เชฟมนครับ ตำแตงตำแตงพี่น้อง
จำมาว่าอื่น
<laughs> ตำแตง ต้มปลา หมกปลา หมกปลาช่อนนะครับ ได้หมกปลาช่อนมา จากบ้าน ถ้าแสบเดี๋ยวอู้น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ย กินจะตำบักหุ่งหลาย เปลี่ยนแนวเนี่ยเพิ่นว่า ตำแตงตำแตง บำรุงดีแท้ ว้าวว้าวเลยนะครับ ปลาบู ต้มปลาบูเด้อครับพี่น้อง ใส่บักขาม สด เบิ่งทีละ เบิ่งเนื้อสดๆเลยครับตัวนี้ ออกสีชมพูเลยนี่ นี่แหละครับของสดแท้ ปลาบู่แม่น้ำชีนะครับ สุดยอดไหม ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ โอ้ น้ำเดือดปุดๆ แล้วครับ ไป ทำกินเองนะครับ อย่าดราม่า ใช้มือ <laughs> เฮ้ย หอม หอมกลิ่นสมุนไพรครับ ของแท้เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่แหละ ต้มส้ม ต้มยำ แล้วแต่สิเอิ้นพี่น้อง ต้มปลาบู่ บำรุงดีแท้ ว้าว ต้มปลาบู่ เอา ซิมเบิ่ง ขาดอีหยังก็ว่าไป มา เสียงสด หอม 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 จวดแฮง ต้มปลาบู่พี่น้อง อยากกิน อยากกิน อยากกินต้องได้กิน ปลาบู่ มา เอาผักลงครับ หอมเปรย์ หอมสด ใบกระเพรา ของแท้ ของแท้ โอ้ สุดยอด บำรุงดีแท้ ตำแตงเลยเด้อพี่น้อง ดูสีสันครับ ตำแบบบ้านๆ โอ้ มาตรฐาน ของแท้ ของแท้ ตำแตง อุ้ย หอม หอมจังใดล่ะตำแตง อยากกินครับพี่น้อง มากินนำกัน ว้าว ว้าว แล้วล่ะครับ ต้มปลาบู่ ของแท้เด้อพี่น้อง นี่ละ กินนำกัน สุดยอด อุ้ย หอม ดูเนื้อ เนื้อใสมากนะครับ ปลามันสด ปลาบู่แม่น้ำชี บำรุงดีแท้
เสาร์ตอน
ว้าว
พี่เอาจารย์มาอีกแม่พี่
ตำแตง
ตี 2ปลุก
ต้มปลา
แม่หมอ
หมกปลา
ไม่กิน
หมกปลาคอพี่น้อง
แบบเดิมเลย แบบเดิมที่ปวดวันนั้นเลย
กินนี่ยัง
กินน้ำพริกกะทิคลุกเข่าคือเมื่อวันนั้นเลย
เออ แต่มันก็ดีแต่ละ สิบ่จื่อบ่จำจักเทื่อนี่ ก็บ่กินหยังเพิ่มเติมเลยบ่
บำรุงดีแท้
เข้าก่อนที่
ครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์
แต่ว่ามันแซ่บกว่าที่น้ำเมาน้ำเมาเลยติ
มา มาพี่น้อง กินนำกัน ตำแตง ต้มปลาบู่ หมกปลาช่อน
ต้องน้ำใหม่จักหน่อยเนาะนี่เนาะ
อยากกิน อยากกินนะครับพี่น้อง กินแห้งปลาบู่ เนื้อพลอยครับ โอ้ รสชาติไม่ต้องบอก แซ่บหลาย เขาไหมไหม ตำแตงก็แซ่บ กันดีครับ สงสารแต่แม่ปลาบู่ แต่นี่ลูกปลาบู่ <laughs> อยากกินมะขามเนาะ ขามเป็นไงนะ ใส่มะขามสดนะครับ ลูกใหญ่ๆ เปรี้ยวๆ บำรุงดีแท้เลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย น้ำต้มเลย สุดยอดเลยครับ
ไปแซ่บที่ก็สิกินหลายเนาะ เดี๋ยวเป็นเหตุนะ นั่นแหละ
แจ่มบ่
มันสิ
อาจสิมักนะฮะ
บ่เผ็ดก็สิกินหลาย
กินหยังบ่ได้เลยเนี่ย ตั้งแต่คืนวันเสาร์
โอ้ หลายมื้อเลยต้น
ข้าวต้มกินได้เท่าสองคำ
ภาพนิ่งหน่อย
นั่นล่ะ
อีกรูปนึงครับ
เดี๋ยวไปหาหมออยู่บ่นี่
บ่ ไปส่งไปหาหมอตั้งแต่คืนมามันดึกพอไปสีสองกว่า เลยไปซื้อแอนตาซินเจลกับไอ้กาวิคอนมา
ปวดปวดเวลาเก่าอยู่
เมื่อคืนเอากาวิคอน นอนได้ ท้องมันหายปวดมันโมยแห้งไงหมด
บ่ไหวละมั้ง
เบิ่งต้มปลา
บ่ฮะ
ปลาบู
หมองมันสิเป็นนั่นแล้วว่า
ตำบักแตง
หน่วยหนึ่งสองหน่วยน่ะที่เฮากินนั่นหมองมันสิเป็นพิษน่ะ
หมกปลาช่อน บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ครับ ก็วันนี้อิ่มอร่อยมาก ตำแตงนะครับหมกปลาช่อน แล้วก็เมนูเด็ดของเราก็คือ ต้ม ปลาบู ต้มยำต้มส้มปลาบูนะครับ บำรุงดีแท้ แซ่บหลายๆพี่น้องเลย <laughs> บ่ได้กินโดนปีละเทื่อ ช่วงนี้มันก็พอมีอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์คลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ใส่แว่นด้วยนี่ <laughs>